สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูลเพชรนะครับ วันนี้2วันแล้วนะครับ วันนี้เอาแหนงลงนะครับ เอาแหนงลง แต่ลักษณะใบ ปลายยอดนะครับยังอ่อนอยู่ แต่ว่าผมจะลองทำดู จะเอาแหนงลงก่อนนะครับ แล้วนะครับส่วนสังเกตดูว่ามีฟอร์มตาดอกมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไว้แหนงสัก 2-3 แหนงไว้นะครับ เห็นไหม ไว้ช่วยสังเคราะห์อาหารครับแหนงจะเขียวเข้มมากนะครับ นี่ประมาณ แถวร้านที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้เอาไว้ แต่ว่า แถวที่ผมทำเนี่ยก็เอาไว้แหนง เอาไว้บ้างนะครับ ไว้บางส่วนนะครับเนี่ยไปดูต้นนี้ เนี่ยผมจะไว้ สองกิ่งสองช่อเนี่ยเห็นไหม นะครับผมไปปล่อยไว้สัก กลางๆมันผมไปไว้แหนงไว้นะครับ เพื่อจะให้ช่วยสังเคราะห์อาหารบ้างอันนี้โดนตัดแล้ว เพราะว่าใบ ปลายยอดมันยังไม่เข้มนะครับ สังเกตไหมครับเนี่ยใบเข้มมากเลยนะครับแหนงเข้มมากเลย ผมก็เลยเลือกที่จะเอาไว้แหนงสักกิ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขาได้สังเคราะห์อาหารบ้างผมจะตัดอยู่มานี้เซนหนึ่ง นะครับ สังเกตมันจะมี ตุ่มตะดอกมาแล้วนะครับข้างบนเนี่ย มีเหยียดตีหนูก็มีนะครับ ก็ ในตารางปีที่แล้วเนี่ยวันที่ 21 พฤศจิกา 2566 นะ ผมเอาแหนงลงแล้วแต่ว่าใบ ปีที่แล้วเนี่ยใบปลายยอดเนี่ย เข้มไปแล้ว แต่ปีนี้เข้มช้ามาก นี่ผมก็เลยเอาแหนงลงนะครับจะได้เข้าตารางแล้วก็ มีแหนงไว้บ้างนะครับ เพื่อจะให้ ช่วยตัวนี้มั่ง ตัวนี้ยังสะสมอาหารอยู่นะครับ ช่วงนี้ยังสะสมอาหารอยู่นะครับ จนกว่ายอดมันจะแก่นะครับ ปีนี้รู้สึกจะ ข้ามขั้นตอนนะครับ แต่ว่า ในเพื่อนๆหรือลุงๆเขาทำกันไปหมดแล้วก็ เราต้อง รีดแหนง ตามที่ ฤดูกาลนั้นๆนะครับ สังเกตว่าเพื่อนบ้านทำอะไรก็ควรที่จะ ทำตามนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมเพื่อนจะหลุดเราจะหลุดนะครับ จริงๆแล้วมันควรที่จะยอดปลายยอดเนี่ยมันควรจะแก่เข้มตันก่อน แต่ว่าผมสังเกตดูว่ามันจะมีปุ่มตะดอกอยู่ ก็พลิกเอานะครับตำรานี้ อาจจะพลิกแพลงกันได้นะครับ เมื่อวานนี้ผมทำช็อตนะครับ ผมปีนต้นนี้ ไม่ผมแต่งมา2 วันแล้ว ผมไม่ได้เอากล้องมา เนี่ยต้นนี้ก็สังเกตใบทรงพงนอกนะใบยอดเนี่ย ก็ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่ว่า มีฟอร์มตาดอกที่ค่อนข้างจะเยอะ เนี่ยผมก็เลยเอาไว้อย่างนี้นะครับไว้ประมาณนี้ เนี่ยฟอร์มตาดอกมาแล้วนะครับข้างบนก็เป็นเหยียดตีหนูแล้วนะครับ ก็ อากาศมันได้เนาะอากาศมันเย็นเย็นลมหนาวหนาว นี่ครับนี่ฟอร์มตาดอก ไหนเนาะนี่เห็นไหมนี่ฮะ นี่ครับ ต้นนี้เป็นเยอะนะครับ ผมก็เลยแล้งน้ำไปเลยนะครับ แล้ง ไอ้ต้นอ่อนๆใบอ่อนๆนี่แหละ นี่ฮะเห็นไหม ต้นนี้มันตันแล้วนี่ นี่ลักษณะใบมันจะต้องเป็นตันอย่างนี้นะครับ ต้องเขียวเข้มนะเขียวเข้มไม่พอนะครับมีแย่แตกยอดอีก โอ้ นี่ฮะผมปีนต้นนี้แหละครับ ตาดอกข้างบนเต็มเลยนะข้างบนนะเหยียดตีนหนูแล้วด้วย หลายกิ่งสังเกตว่ามีฟอร์มตาดอกมาแล้ว ก็ต้องแล้งน้ำครับ ตอนนี้ตัดลงมา ยังไม่ได้กวาดเดี๋ยวเอาเครื่องมาเป่าเห็นไหมครับแหนงผมไว้2แหนง ต้นในผมเอาไว้เป็นปุ้มเลยนะครับ เพื่อจะช่วยสังเคราะห์ อาหารได้บ้างนะครับ อันนี้แนวคิดนะครับ เดี๋ยวทดลองดู ถ้ามันได้ผลก็เอาไว้เป็นกลางๆไว้ นะครับ ก็พามาชมนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายหลายวันแล้ว ตรงนี้ก็เร่งอยู่นะครับ เร่งแต่งแหนงลง แต่งแหนงลงนะครับ ช่วงนี้ ครับเห็นไหมครับ ใบยัง อ่อนๆอยู่ ก็เอาไว้บ้างนะครับ ต้นไหนที่ผมขึ้นผมจะไว้นะครับผมทดลองด้วย ถ้าต้นไหนที่หลานขึ้นก็ เอาออกเกลี้ยงเลย นี่เห็นไหม ใบเขาจะเข้มมากเลย มืดไป เนี่ยต้องถ่ายฝั่งนี้ ทุเรียนต้องผมพยายามศึกษาว่าถ้ามันใบขนาดนี้ ถ้าเราแล้ง เราจะไอ้ตัวนี้ช่วยเนี่ยเห็นไหมครับ ก็ ศึกษาและเรียนรู้นะครับนะตรงกลางมี แต่ข้างบนบนนั่นก็เป็นฟอร์มตาดอกมาแล้ว แต่สำคัญจริงๆก็คือ ปลายยอดต้องตัน ปีที่แล้วผมทำปลายตันนะ แต่ปีนี้มันน่าจะช้าไป ไม่ทันก็เลยตัดแหนงก็ลงก่อนนะครับไปดูอีกทีนึง นะครับ ว่าจะไปยังไงมายังไง ฝากติดตามด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวขอตัวลาไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิป ติดตามผลไปเรื่อยๆนะครับ ผิดพูดถูก ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม พบกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ